สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูวิธีตั้งเสาปูนกันครับ หาระดับเสาปูน ปลูกบ้านไม้สองชั้นนะครับ ทำยังไงให้เสาตรงทุกต้น และให้ระดับทุกต้น เราไปดูกันครับ เสาปูนทุกต้นของผมนะครับ ก็จะมี เอ็นขึงอยู่ท่านผู้ชม มีทั้งแกน x และแกน y ก่อนหน้านั้นผมใช้ เส้นเอ็นนะครับอยู่กึ่งกลางเสา แล้วผมก็ได้ย้ายเส้นเอ็นนะครับมาอยู่ที่ริมเสานะครับ ตาแกก ตั้งแต่แกน x และแกน y จะอยู่ที่เหลี่ยมเสาพอดีครับท่านผู้ชมนี่ครับอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับ จากแกน x แล้วก็ไปแกน y นะครับเส้นแกน y ก็มาโน่นนะครับท่านผู้ชม เหมือนกันครับผมตั้งตอนแรกก็อยู่ที่กลางเสา พอเสร็จผมก็ย้ายมาอยู่ที่ริมเสา นะโดยใช้เส้นเป็นตัวหลักนะครับท่านผู้ชม การตั้งเสาก็ใช้ระดับน้ำเป็นตัวจับนะครับแต่จับระดับปลายเสานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จับปลายเสานะครับ เมื่อได้ระดับแล้วนะครับเราค่อย ตั้งรากฐานของเสานะครับ อันนี้นะครับ การจะตั้งระดับให้ได้ควร จะเดิน ตีนเสาหรือฐานเสาให้ใกล้เส้นเอ็นให้มากที่สุดนะครับทั้งสองเส้นทั้งแกน x และแกน y นะครับให้ได้ฉากพอดีนะครับให้ได้เหลี่ยมพอดี เราค่อยตั้งเสานะครับ ถ้าเสาต้นไหนสูง เราจะใช้ทรายครับท่านผู้ชม ใช้ทราย ในการรองพื้นนะครับ ดันเสาไปแล้วก็ใช้ทรายรองพื้น ตั้งแต่มุมที่1ไปถึงมุมอีกมุมหนึ่งครับคือใช้ทรายเทตลอดแนวของ ฐานเสาปูนครับนี่ครับ ใช้กับมุมโน้น มาถึงมุมนี้นะครับต้องใส่ให้ตลอดแนวนะครับไม่ให้ใส่เป็นจุดๆนะครับ นี่แหละครับเทคนิคของผม จะสามารถหาระดับได้นะครับ ถ้าเสาสูงหรือเอียงเกินไปอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆ ขยับเสาปูนครับทรายก็จะลงมาก็จะได้ระดับพอดีนะครับ แล้วเราเสร็จปุ๊บต้องหาแบบนี้ทุกต้นครับ แล้วเราก็เล็งนะครับท่านผู้ชม เสาต้องอยู่ในระดับ ของเส้นเอ็นพอดีนะครับท่านผู้ชม ไม่ให้ติดเสาจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ห่างเสาจนเกินไป นี่แหละครับท่านผู้ชม การหาระดับของเสา เมื่อหาระดับเสาได้แล้วด้านล่างเสร็จได้แล้วครับ เราจะใช้เส้นเอ็นนะครับ ขึง ที่หัวเสานะครับ ตั้งแต่เสาต้นที่1ต้นที่2และต้นที่3มาต้นที่4ใช้เหลี่ยมเสานะครับผู้ชม เส้นเอ็นจะแปะอยู่ที่เหลี่ยมเสา เราจะ สามารถ หาตำแหน่งของแวงได้การ ที่จะหาตำแหน่งของแวงได้เราก็ต้อง จับระดับเสา ด้านบนให้ได้ก่อนครับผู้ชม แล้วก็หาระดับ ของแวงให้ได้ โดยใช้เส้นเอ็นเป็นตัวขึงอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เมื่อเส้นเอ็นขึงเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถติดตั้งแวงได้นะครับ เราจะรู้ว่าบ่าเสาไหน สูงหรือต่ำเราจะรู้ทันทีนะครับผู้ชม เนื่องจากว่าเส้นเอ็นเป็นเส้นตรง นะครับนี่ครับ ก่อนที่จะวางแวงผมก็ใช้เส้นเอ็นขึงไปหมดครับ ทุกเสานะครับ ทุกมุมนะครับ ให้ได้ฉากพอดีก่อนจะนำแวงขึ้นไปติด การที่จะนำแวงขึ้นไปติดก็ใช้ ม้านั่ง4ตัวนะผู้ชม เสาละตัวพอดี สามารถเดินถึงกันได้นะครับ เนื่องจากว่าแวงมีน้ำหนักมากนะครับ เราต้องใช้ ม้านั่งนะครับ นี่ครับฐานเสาผมยังไม่เทครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเทฐานเสา ให้เต็มปูน แล้วปูนจะดึงเสาให้เอ็นหรือเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จะทำให้เราไม่สามารถ ติดตั้งแวงได้ครับ ติดตั้งได้แต่ก็ยากครับ เนื่องจากว่า เสาปูนดึงกันไปแล้วนะครับ เราไปดูการติดตั้งแวงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม หัวเสาปูนครับก็จะมี ท่อยางหรือจะเป็นท่อพลาสติกที่เขา ทางร้านใส่มาให้ครับ เราต้องเอาออกก่อนครับ เพื่อจะได้ใส่น็อต104 หุนได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ มันมีทุกหัวเสาครับ เวลายกแวงขึ้นท่านผู้ชม ค่อยๆวางครับท่านผู้ชม ถ้าวางแรง หรือดันไปดันแวงไปปุ๊บจะทำให้เสาล้มหรือเอ็นได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องค่อยๆยกแล้วค่อยวาง หาตำแหน่งให้ได้ก่อนครับท่านผู้ชม หาตำแหน่งของแวงให้ได้ ในหัวเสาแต่ละหัวเสานะครับ ถ้าไม่ได้เราก็พยายามดูให้ดีนะครับ ให้ได้เสาใดเสาหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆ ตอก mark นะครับ โดยใช้ น็อตนะครับ ตอก mark ให้ได้ตำแหน่ง เพื่อเราจะได้นำแวงลงมาเจาะนะครับ ใช้ตอกเข้าไปแล้วครับ ให้ได้สัญลักษณ์ แล้วก็นำแวงลงมาตอกเจาะ การเจาะของผมก็ใช้ สว่านเจาะไม้ครับ4 หุน นะครับ เทคนิคการเจาะคือ 1 ต้องพยายามเจาะให้ตรงนะผู้ชม ถ้าเจาะไม่ตรงเราจะใส่หัวน็อต ระหว่างแวงมาหาเสาปูนน่ะยาก และจะทำให้ หัวน็อตเยิน แล้วขันไม่ได้นะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆอย่างที่ผมบอกก็คือ เจาะต้องเจาะให้ตรงนะครับผู้ชม นี่ครับ แล้วเวลา เอาขึ้นเอาลง วางบนหัวเสา ต้องค่อยๆนะผู้ชม ไม่งั้นเสาจะล้มนะครับ แต่ถ้าวางปกติครับ เสาจะไม่ล้มครับ เนื่องจากว่าเสา มีน้ำหนักค่อนข้างจะมากนะครับ ถ้า ไม่ดันหรือไม่ดึง จะไม่เอ็นและจะไม่ล้มนะครับ เนื่องจากว่า เราตั้งระดับด้านล่างไว้แล้ว เราใช้ทรายรองไว้แล้วท่านผู้ชม ทรายจะทำให้แน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับผู้ชม ปกติอะเสาถ้าไม่ได้ระดับปุ๊บจะโยกจะคลอน แต่ถ้าเสาได้ระดับจะไม่โยกไม่คลอนครับ เนื่องจากว่า รากฐานเขาแน่นนะครับ เนี่ย ก็ค่อยๆเจาะนะครับท่านผู้ชม เจาะให้ตรงนะครับ เจาะเสร็จแล้วครับผู้ชม นี่ครับ จุดที่สำคัญคือ การ ใส่แวงกับหัวเสาปูนคือต้องใส่ทีละหัวนะครับท่านผู้ชม ทีละต้นนะครับ จะเริ่มด้านไหนก่อนก็แล้วแต่นะครับใต้ต้นที่1ต้นที่2ต้นที่3ห้ามใส่ ฝั่งหัวที่1แล้วก็ไปหัวที่4แล้วก็มาตรงกลางครับ จะทำให้ดึงกันครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราใส่เรียงกันไปนะครับ จะใส่ง่ายครับ เนื่องจากว่า แวงยังไม่ถูกยึดนะครับ เราจะไปยึดตอนท้ายอีกทีคือตัวที่4ตัวสุดท้าย ถ้าใส่น็อต มาเสร็จปุ๊บมันจะดึงกันทันทีนะท่านผู้ชม นี่ครับ เวลาตอกจากแวงตัวที่1มาหาเสาปูนก็ไม่ต้องตอกมิดนะครับ ไม่ต้องตอกให้โผล่มาเยอะ เดี๋ยวเราจะวางแวงอีก1ตัวนะครับ เช่นเดียวกันครับ เราค่อยๆยกแล้ววางนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตำแหน่งพอดีนะครับ นี่ครับ หาตำแหน่งให้ได้แล้วเราก็ค่อยๆ เคาะน็อตฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ติดแวงอยู่แล้ว มาฝั่งคันนี้ก็จะทำการมาร์กไว้ แล้วก็จะทำการเจาะอีกทีนึง นี่แหละครับค่อยๆตอกก็จะสามารถ หาตำแหน่งของแวงอีกฝั่งนี้ได้ครับ นี่คือเป็นเทคนิคง่ายๆของผมนะครับ นี่ครับทำการเจาะครับท่านผู้ชม เช่นเดียวกันครับ พยายามเจาะให้ตรงครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ตรงแล้ว เวลาตอกออกมาปุ๊บ น็อตหัวน็อตจะเยินครับท่านผู้ชม แล้วก็จะขันยาก แต่ถ้าเราตอกให้ตรง เจาะให้ตรง ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออีกหัวเสา ในการเจาะ ก็ใช้เวลาอยู่นะครับ ตั้งเสา10ต้นนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวันครับท่านผู้ชม ครับ เอานะครับเรายกแวงขึ้นนะครับ ค่อยๆวางครับท่านผู้ชมแล้วก็หาตำแหน่งรู แล้วก็ตอกใส่เลยครับ เช่นเดียวกันครับ ตอกตั้งแต่ต้นที่1ไล่ไปต้นที่2ต้นที่3แล้วก็ต้นที่4นะครับ แบบนี้ครับจะตอกเข้าง่ายนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ น็อตขันบังคับแวงไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เอ็นไปด้านหน้าหรือ ล้มไปท่านท้ายนะครับ พอได้ยึดหมดปุ๊บ ครบ ทั้งหมดตำแหน่ง แวงเสร็จปุ๊บเราจะใช้ค้ำยันนะครับ แล้วก็ยึดด้านบน การยึดด้านบนนะควรจะวัด ก่อนนะครับผู้ชม ว่าเสาไหนแบะบ้างเสาไหนเอ็นบ้าง หรือเสาไหนระดับไม่ค่อยได้ เราจะได้ ปรับระดับตอนนี้เลยครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเทตีนเสา ถ้าเทตีนเสาแล้วเราไม่สามารถเคลื่อนหาตำแหน่งได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็กำลังทำการขันอยู่นะท่านผู้ชม ขันน็อตให้แน่นก่อนครับ อย่างนี้ครับล้มไม่ค่อยล้มแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะค้ำยันให้ก็ไม่ล้มแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ผมได้วัด ด้านบนเสร็จปุ๊บก็ทำการตอกยึดเลยครับท่านผู้ชม ยึดทั้งหมด3แถว ยึดใกล้ๆหัวเสานะครับ ห่างหัวเสาประมาณสัก1ฝ่ามือ ครับ เขาจะได้อยู่ในตำแหน่งนะครับ แล้วก็ยึด ตั้งแต่หัวเสาที่1หัวเสาที่2ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นไม้ค้ำยันไม่ให้แบะมาทางทิศตะวันตกนะครับ ทางตะวันขึ้นก็ค้ำยันนะครับ นี่นะครับ นี่คือการหา ระดับเสาแล้วก็ติดตั้งแวงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับที่ผมยึดไว้ครับท่านผู้ชม ยึดทั้งหมดนะครับ ยึดตรงกลางด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ยึดแต่สี่มุมนะครับ ยึดระหว่างเสา ฝั่งของผมก็ยึดนะครับเหมือนกันครับ แล้วก็วัดแล้วก็ยึดนะครับ ต้องวัดก่อนกันนะท่านผู้ชม วัดให้ได้ขนาดก่อนถึงจะยึดได้นะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นนะครับ มันจะ บานออกหรือขยายออกหรือหุบเข้านะครับ จะทำให้ตั้งเสา ต่อไม่ตรงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวันครับท่านผู้ชม ในการติดตั้งแวงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเทตีนเสาครับ นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เทตีนเสา ครบหมดถึง10ต้นแล้วครับท่านผู้ชม ก็เท ให้มิดฐานเสาเลยครับท่านผู้ชม ฐานสูงขนาดไหนผมเทมิดหมดแล้วครับ นะจะทำให้เขา ล้มได้ยากนะครับ แล้วก็ใช้ดินกบนี่ครับ การติดตั้งแวงและหาเสา นะครับผมเทปูนไปแล้วครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับ แบบนี้สะดวกง่ายกว่าท่านผู้ชมแต่ถ้าขึ้นไปที่หลังนะครับจะทำให้การใส่แวงยากนะท่านผู้ชม แบบนี้ ง่ายกว่า นี่ครับชม วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ การหาระดับเสาแล้วก็ติดตั้งแวงนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดู การ ต่อ ยกเสา นะครับ ยกเสาต่อขึ้นชั้น2ครับท่านผู้ชม เพื่อจะทำหลังคาต่อไป ก็ฝากกดติดตามชมได้ครับท่านผู้ชม สร้างบ้านด้วยตนเองนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ